ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนคือเก่านะครับเนาะบ่ว่าอยู่ไกลอยู่ไกลนะครับในประเทศต่างประเทศครับที่เขามาเมืองอ่าเที่ยแรกก็ดีนะครับสุขุสุขคนนะครับอ่า ก็กราบสวัสดีอีกครั้งนะครับวันนี้ก็มาพ้อกันคือเก่านะครับเป็นวันที่อ่ายี่สิบห้าเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับวันนี้มาพ้อกันกะตรงกับวันเสาร์นะครับเนาะ แรมสามค่ำนะครับอ่าเดือนหกนะครับเนาะอ่ากับบรรยากาศอึมครึมนะครับอ่า ฝนฟ้าครับเริ่มครึมมากครับตกแน่บ่ตกแน่นะครับเอารักษาสุขภาพนะครับช่วงนี้ครับฝนตกบ่อยนะครับนะไปไหนก็เอามากางห่มกางห่มไปนำนะครับเนาะ พกห่มติดตัวไปนำเอามื้อนี้เฮาก็สิมาให้แนวทางฮานอยครับผมสำหรับแนวทางเมื่อวานนะครับเนาะ ก็ปรากฏว่าเขาอยู่สองน้อยนะครับไปทางกาชาดแล้วก็ไปทาง อ่าพิเศษนะครับหกสี่สี่หกนะส่วนตัววิ่งตัวรูดครับตัววิ่งตัวรูดเมื่อวานเขาอยู่สี่ครั้งนะครับ เฉพาะกิจกาชาดพิเศษและก็ วี ไอ พี นะครับเนาะอันนี้คือตัววิ่งตัวรูดครับ วันนี้ก็มาตามกันต่อนะครับเนาะจะได้แนวทางตัวใดก่อนสิเมืองคือเก่านะครับเด้อฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามอ่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำนะครับเนาะอ่า เวลาลงแนวทางจะได้บ่ตกนะครับเนาะจะได้เห็นตลอดนะ เอามื้อนี้ก็มาตามกันต่อครับจะได้แนวทางตัวใดครับสายวิ่งสายรูดครับมื้อนี้ครับสายวิ่งสายรูดมาคือเก่าครับให้คือเก่าครับมื้อนี้สามตัวเดียวครับสามตัวเดียวแข็งๆนะครับเนาะ เอาส่วนสองตัวครับจับคู่มาให้สองตัวจับคู่มาให้ก็ได้แค่หนึ่งสี่เลยครับเด้อเมื่อกี้ หนึ่งสี่สามหกครับสามหก ห้าหก ห้าหกสี่ห้าครับสี่ห้า สามสองครับสามสองแล้วกันหนึ่งสามนะครับเนาะส่วนสามตัวครับสามตัวให้ไปทางหนึ่งหกสามนะครับเด้อหนึ่งหกสามครับ แล้วก็ห้าหนึ่งสามครับห้าหนึ่งสามครับเอา ตัวเด่นตัวเด็ดครับตัวเด่นตัวเด็ดมานี่เด้อครับให้ไปทางสามหกด้วยครับได้สามหกครับสามหกสี่ห้าครับสี่ห้าแล้วก็หนึ่งสามนะครับเนาะหนึ่งสามส่วนตัวเด่นสามตัวมันนี่ก็ให้ไปทางพุ่นละครับ หนึ่งหกสามครับหนึ่งหกสามครับเอานี่ก็เป็นแนวทางสูตรคำนวณนะครับผู้ใดมักตัวใดก็นำไปพิจารณาไปจัดเลยนะครับ มื้อนี้ก็ให้โชคให้หมานคือเก่านะครับเนาะเอา ให้โชคให้หมานสุขสุขคนได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับเฮงๆปังๆครับสวัสดีครับ